วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตรวจเช็คนะครับ มอเตอร์นะครับมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับของรถ DMAX นะครับแล้วก็หลายๆรุ่นนะครับที่มันใช้มอเตอร์ในลักษณะเดียวกันนะครับนี่เป็นของ DMAX นะครับ Go Series นะครับ ตัวนี้คือว่าอาการของผมคือว่า รถ ไม่มีแรงมั่งนะครับขึ้นดอยไม่มีแรงสตาร์ทและเครื่องสั่น แล้วก็มีอีกอีกหลายอย่างนะครับคืออาการมันมันไม่ได้บ่งบ่งชัดแน่นอนนะครับแต่ตอนนั้นไปถึง ปั๊มน้ำมันแล้ว รถสตาร์ทยากนะครับ นะครับ แล้วก็กว่าจะติดก็สั่นนะครับทีนี้ก็เลยไปเช็คนะครับ เช็คปุ๊บ เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเสียนะครับคือมอเตอร์ตัวเนี้ย มันเสียนะครับ ส่วนลูกลอยเนี่ยทำงานปกตินะครับตัวนี้มันเป็นชุดเดียวนะครับที่มันมีทั้งลูกลอยแล้วก็ ลูกลอยน้ำมันแล้วก็มีมอเตอร์ปั๊มติ๊กอยู่ในตัวเดียวกันมันรวมกันหมดเลยครับอยู่ในชุดเดียวนะครับ นี่ครับ ก็ราคาก็หลายพันอยู่นะครับตัวนี้ นี่ครับอันนี้เป็นของติดรถเลยนะครับของ DMAX Go Series เลยนะครับ มีชุดลูกลอยนะครับในตัวแล้วก็มีชุดมอเตอร์ ปั๊มติ๊กนะครับในตัวนะครับ อยู่ในชุดเดียวนะนี่คือเปลี่ยนมาก็เลยมา test ให้ดูนะครับ การเช็คนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเข็มไมล์ขึ้นปกติแสดงว่า เจ้าตัวเข็มไมล์ไม่มีปัญหานะครับแต่ทีนี้มอเตอร์ตัวเนี้ย มันมีปัญหานะครับ จะมีอยู่ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู อ่าเห็นไหมครับ มอเตอร์ตัวเนี้ยมันจะมีอยู่สองสายตัวนี้ให้ใช้ไฟนะครับอ่า จ้ำดูนะครับ มันจะมีกิ๊บอยู่แล้วก็ปลดล็อกออกมานะครับ ปลดล็อกออกมา อ่าเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับ อ่าซูมชัดๆเห็นไหมครับมันจะมีอยู่สองขั้วนะครับตัวนี้ นะครับจำดู ถ้ามอเตอร์ทำงานมันจะหมุนนะครับมันจะดังนะครับแต่ถ้ามันเงียบก็แสดงว่ามันไม่ทำงานมันเสียแล้วหรือว่ามันเสื่อมแล้วนะครับ เสื่อมกับเสียก็พอๆกันนะครับควรควรจะเปลี่ยนมอเตอร์หรือว่าเปลี่ยนทั้งชุดไปเลยนะก็แล้วก็แล้วแต่ท่านนะครับเพราะบางทีไอ้เจ้าตัวลูกลอยตัวเนี้ยอ่า มันจะมีตัวเนี้ยมันอาจจะมีการสึกหรอได้ บางคน ต้องการ save นะครับ สามารถแกะทั้งชุดออกมาเอาเองได้ก็เปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์ก็ได้นะครับเห็นในเน็ตก็มีขายก็ราคาก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ของแท้ของเทียมอะไรก็ว่าไปเกรดดีไม่ดีก็แล้วแต่นะครับ หลัก หลักร้อยก็มีนะครับ เป็นพันกว่าก็มีนะครับตัวนี้นะครับมอเตอร์ปั๊มติ๊ก อ่ะเดี๋ยวมาลองจำให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวขยับมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ เอียงนะครับเอียงเอียงแบบนี้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมต่อ ต่อตัว test ไฟนะครับ สายไฟ test ไฟดูเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับ มา test test ดู นี่นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ไฟสิบสองโวลต์จำดูเลยนะครับ คีบคีบตัวนี้ดูถ้าทำงานมันจะดังนะครับ ถ้าทำงานจะดังแต่ถ้ามันไม่ดังแสดงมันไม่ทำงานนะครับ อ่านี่ครับ ให้เงี้ยเงียบเลยนะครับ มันเงียบ นะครับไม่ทำงานนะครับนะครับ กลับไปกลับมาดูนะครับ ถ้ามันตรงด้านมันก็จะทำงานนะครับถ้าสองข้างยังไงไม่ทำงานนิ่มนะครับหรือว่าเงียบสนิทนะครับก็คือไม่ทำงานนี่ครับจำ เงียบเลยนะครับคือมันไม่ทำงานแล้วมันเสียไปแล้ว อันนี้คือเสียแน่นอนเลยก็เปลี่ยนมอเตอร์ก็คือจบนะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้มาสอนวิธีการตรวจเช็คนะครับมอเตอร์มอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ อ่าของรถ Isuzu DMAX นะครับแล้วก็ ของหลายๆรุ่นนะครับนี่ครับ รู้สึกว่าของเชฟก็ก็เหมือนเหมือนกันนะครับก็ใช้วิธีตัวนี้ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นการตรวจเช็คที่คล้ายๆกันหมดนะครับในหลายๆรุ่นนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ